ครับสวัสดีครับผม Phaisan นะครับวันนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำสามวังนะครับที่จังหวัดชลบุรีอำเภอพนัสนิคมนะครับ ตลาดน้ำแห่งนี้เห็นไหมครับมี ทางรถไฟด้วยนะครับมีทางรถไฟด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตลาดกันว่าวันนี้เขามีการอัปเดต กันมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่ที่เห็นก็คือมีรถไฟวิ่งนะครับเนี่ย มีรถไฟครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับเราก็เข้ามาในตลาดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรง ที่เขาขึ้นรถไฟกันนะ ครับ มีรถไฟวิ่งแล้วนะในตลาดนี้นะครับ อันนี้มีการปรับปรุงใหม่นะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้นิดนึงเขาบอกมีสะพานด้วยนี่ไงสะพานรถไฟ โอ้ ทางรถไฟเลยครับนี่ เป็นทางรถไฟนะ ครับ เด็กๆก็คงจะชอบกันน่าดูแล้วครับเนี่ย นะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะนั่งรถไฟด้วยนะจะนั่งรถไฟด้วย ครับ ครับ อ๋อ ครับก็ปรับปรุงดีนะครับเราจะเดินตาม ทางรถไฟไปเรื่อยๆนะครับ ผมเห็นมีรถไฟมาแล้วนะนี่ครับมีรถไฟมาแล้วนะ เห็นไหมครับมีรถไฟมาแล้วครับนี่ ครับรถไฟครับนี่ รถไฟก็ผ่านไปแล้วนะครับปูนไปนู่นแล้วนะครับ ครับ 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 โอเคเดี๋ยวเราจะไปเดินไปดูด้านในตลาดกันนะครับ นะครับ อ๋อครับ อันนี้ขายข้างทางรถไฟเลยนะตอนนี้นะ <laughs> ครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋อเป็นไงก็ปรับปรุงดีมากเลยครับตอนนี้นะฮะ
ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์เนี่ยหลังคายังไม่เสร็จเลย
นะครับอ๋อโอเคครับผม
อาทิตย์หน้าเขาจะล่องเรือแล้วค่ะอาทิตย์หน้าล่องเรือได้แล้ว
อ๋อ ล่องเรือได้นะครับ ก็มีทั้งนั่งรถไฟได้ล่องเรือได้นะ
ล่องเรือได้ค่ะเพราะว่า
<laughs> ผมเห็นดูผมดูในเพจวันนั้นเห็นบอกว่า ครับ อ๋อครับ
ตอนนี้ก็ปรับปรุงยังไม่ค่อยเรียบร้อย
กำลังปรับปรุงอยู่นะครับกำลังปรับปรุงอยู่ครับ
อาทิตย์หน้าล่องได้แล้วค่ะเรือ
โอเคครับผม
มารอบเดียวจบเลย
ได้เลยครับนะครับโอเคเดี๋ยวผมเดินตามทางรถไฟไปเรื่อยๆนะครับผม ครับ เขาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่มี พายุมานะครับ ก็ ทำให้ร้าน ปลิวหายไปหลายร้านพอสมควรนะครับ ครับ ก็เป็นอะไรที่ แปลกตาดีครับนี่น่ามาเที่ยวครับเนี่ย วันนี้อากาศไม่ร้อนครับ ผมเดินอยู่ มีทางรถไฟนะครับนี่ เป็นทางรถไฟนะครับ เห็นไหมครับ ครับ ด้านนู้นด้วยนะครับ ก็จะเป็นทางรถไฟไป นะครับ ผมคิดว่านี้ เป็น ขวัญใจของเด็กๆแน่นอนเลยนะครับ <laughs> ครับ ครับเด็กๆเยอะเลยใช่ไหมครับนี่ ครับ อ๋อต่อคิวเลยนะครับโอเคครับ โอเคครับ ผมคิดว่าต่อไป ตลาดนี้จะอยู่ในใจของเด็กๆเลยนะเพราะว่าต้องการนั่งรถไฟ และผมคิดว่ายาวที่สุดเลยนะ ยาวที่สุดเลยใช่ไหม ครับ เดี๋ยว ครับเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะเดินให้รอบเลยนะ <laughs> โอเค ดี นะครับทางรถไฟ นะครับ ตลาดน้ำสามวังครับ ชลบุรี นะครับพนัสนิคมนะครับ ครับก็บรรยากาศครับ ร่มรื่นดีมากเลยนะครับนี่ บริเวณนี้นะครับก็เป็นจุดถ่ายรูป เนาะ แล้วก็บริเวณนี้ ก็จะเป็นแพ นะครับสั่งอาหารก็ลงมานะครับ ก็เสียค่าบริการเล็กน้อยครับ ครับนี่ โอ้เป็นอะไรที่ แปลกใหม่นะครับแปลกใหม่สำหรับการ จัดตลาดนัดนะครับ ไม่น่าจะเรียกตลาดนัดครับน่าจะเป็น ลักษณะเป็น ตลาด ท่องเที่ยวนะครับเน้น การท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีอาหาร ให้รับประทานนะครับ ว่า ครับ นะครับ นี่ก็จะเห็นที่ทางรถไฟตลอดนะครับ ครับอยู่ในซุ้มไม้ไผ่เลยครับตรงนี้ อ๋อ ครับ ครับ ร้านค้าก็มีหลากหลายนะครับนี่มี ผมเห็นมีร้านส้มตำ ครับนี่ ส้มตำก็มีหลากหลายเลยให้เลือกเนาะ ครับผมครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินตามทางรถไฟไปครับ ครับจุดมุ่งหมายของเราก็คือวันนี้ จะเดินตามถนนรถไฟไปนะครับ นี่รางรถไฟนะครับ ครับเขาก็จะทำลักษณะรถไฟวิ่ง ผ่านในตลาดลงมานะครับแล้วก็ ร้านค้าก็จะมีสองฝั่งนะครับ ครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเป็นไงครับพอรถไฟผ่านแล้ว ขายดีขึ้นไหมครับ ขายได้นะ รถไฟผ่านมากี่วันแล้ว
เพิ่งจะวิ่งวันนี้วันแรกค่ะเมื่อวานทดลองค่ะ
วิ่งวันแรกนะครับ <laughs> เมื่อวานผมเห็นในเพจครับผมมาไม่ทันนะ
เมื่อวานเขาทดลองรางวิ่งฟรีก็วิ่งทั้งวันเลย
อ๋ อครับ เด็กๆบอกให้พามานะ โอ้ครับ เมื่อวานวิ่งฟรีครับ วันนี้แล้วค่าบริการเขาคิดยังไงครับ
คนละ60 บาท
60 บาทรอบนี่เลยนะ2 กิโลถึงไหมครับเนี่ย ใกล้เคียงใกล้เคียงนะ ครับ ครับเดี๋ยวผมจะเดินตามถนนไปนะ
เมื่อวาน
โอเคครับ ครับตอนนี้ก็จะเป็น ข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะครับ เห็นเขาบอกเขาก็จะ ลอกผักตรงนี้นะแล้วก็ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปก็จะมีล่องเรือ เที่ยวก่อนผมมาเนี่ยบริเวณนี้ล่องเรือได้สบายเลยครับแต่วันนี้ โอ้ วัชพืชเต็มเลยครับนี่ นะครับด้านนี้เต็มเลย นะครับ เที่ยวก่อนผมมานี่ล่องเรือได้สบายเลยนะครับบริเวณนี้ ครับ ครับ ก็ วัชพืชเยอะไปหน่อยเห็นก็บอกว่ากำลังจะปรับปรุงนะครับแล้วก็จะกลับมาล่องเรืออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีรถไฟแล้ว นะครับรถไฟมีแล้วนะครับ พอมีรถไฟก็จะ ล่องเรือด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวตามไปดูถนนรถไฟต่อ ครับรางรถไฟนะครับวางรางรถไฟต่อครับรางรถไฟก็คดเคี้ยว ไปตามตลาดนะครับตลาดก็จะอยู่สองฝั่งนะครับ ครับ ไอเดียดีมากเลยนะครับให้รถไฟผ่านตรงกลางนะครับแล้วก็ร้านค้าเขาจะอยู่ สองฝั่งนะครับ ก็ช่วงวันหยุดนี้ก็มาเที่ยวกันได้นะครับมาเที่ยวกันได้ไม่ไกลนะครับ ตลาดน้ำสามวังนะครับอยู่ที่พนัสนิคม ชลบุรีครับ ตรงนู้นก็จะมีวงเวียน ทางแยกนะครับ ครับผมเห็นร้านนี้แล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อโอเค เป็นไงครับรถไฟผ่านแล้วเป็นไง
รถไฟผ่านแล้วเหรอ
รถไฟผ่านแล้วนะ เดี๋ยวเด็กมาแน่นอนนะ
ก็ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะอยู่เหมือนกันจ้าเพิ่งเปิดประเดิมเมื่อวานวันแรก
ครับ
แล้ววันนี้เป็นวันที่สองก็ได้สองเห็นผ่านสองเที่ยวแล้วจ้ะ
ผ่านสองเที่ยวแล้วนะ
ใช่จ้ะเต็มสองเที่ยวแล้วจ้ะ
ครับผมครับครับโอเคครับครับขอให้ขายดีๆครับ
จ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมไปชมรางรถไฟก่อน
จ้า
ครับ โอ้ ครับ นะครับบอกว่า วันนี้เริ่มวันแรกครับ เริ่มวันแรกนะครับ ค่าบริการก็ คนละ60 บาทครับ โอ้ผมเห็น ฝนจะมาหรือเปล่าครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะเดินให้รอบ ทางรถไฟนะครับตรงนี้ลักษณะเป็นวงเวียนครับ วิ่งมาแล้วก็จะมาอ้อมกลับบริเวณนี้นะ อ้อมกลับบริเวณนี้ครับ อ๋อ ครับ ครับเข้าใจทำครับนี่ ครับผมก็เดินไปจนสุดทางเมื่อกี้แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เดินออกมาครับรถไฟก็จะมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ ครับ นี่ครับ รถไฟกำลังมาครับ ครับ โผล่มาแล้วครับที่ นี่ครับ นี่ครับ ครับรถไฟก็ ผ่านไปแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นขบวนที่สองนะ ครับ ก็ ผ่านมาสองขบวนแล้วครับรถไฟนะครับ ก็เต็มทุกขบวนนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูอะไรด้านนอกกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ ฝนมืดครึ้มมานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะตกหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ครับขอให้ขายดีๆนะครับ ครับครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังเดินออกมาด้านนอกแล้วนะครับจะไปที่ สถานีรถไฟนะครับ แต่ตอนนี้ ฝนมันทำท่าจะตกอะนะ ไม่แน่ใจ ครับ อ๋อครับ ครับ ผมเดินจนสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ บริเวณ สะพานรถไฟนะครับ จะไปตรงบริเวณสะพานรถไฟนะครับ ครับก็ใกล้ข้างหน้าของผมนี่ก็เป็นสถานีรถไฟนะครับนี่ก็มีที่นั่งสำหรับรอรถไฟตรงนี้นะครับขึ้นลงบริเวณตรงนี้เลยนะครับ เลยเข้าไปเดี๋ยวจะดู ข้างในสักหน่อย เลยเข้าไป จะเป็นสะพานนะครับเป็นสะพานรถไฟนะ อ๋อ ทำสวยงามครับเห็นแล้วครับสะพานรถไฟครับนี่ นะครับ นี่แหละครับ ครับจุดไฮไลท์นะครับตรงนี้ครับ ครับตอนนี้ผมกำลัง ข้ามสะพานรถไฟไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ครับ อ๋อ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น วงเวียนนะครับเป็นวงเวียนรถไฟนะ เสียงรถไฟมาอีกแล้วครับ นี่ครับ ครับก็ เด็กๆจะชอบกันมากเลยนะครับนี่ ครับ รถไฟนะครับ ครับ แล้วก็จะกลับมา ข้ามทางรถไฟเหมือนเดิมครับนี่ ครับ เป็นอะไรที่ได้บรรยากาศดีพอสมควรเลยครับนี่ ครับ ครับ ครับย้ำกันอีกครั้งนะครับตลาด สามวังนะครับตลาดสามวังอยู่ที่พนัสนิคม ชลบุรีครับ